สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 12 ธันวาคม พ.ศ. 2566 นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ แอดก็มีความฝันของคุณตาคนเลี้ยงวัวไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ เพราะว่าคุณตาฝันดีนะคะ แอดก็เลยอยากจะมานำเสนอความฝันของคุณตาคนเลี้ยงวัวให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนคุณตาก็เคยฝันแม่นนะคะ แอดกลัวว่าเลขของคุณตาจะออกนะคะ ก็เลยให้คุณตาเล่าความฝันให้ FC รับฟังไปด้วยกันนะคะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ จากละออง channel นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังความฝันของคุณตาพร้อมกัน จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปฟังความฝันของคุณตาคนเลี้ยงวัวนะคะ เพราะว่าคุณตาฝันดีนะคะ ก็เลยมาถามความฝันของคุณตาไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณตากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณตา สวัสดีค่ะ
โอ้
คุณตา ได้ข่าวว่าฝันดีบ่คุณตา
ฝันดีอยู่เมื่อคืนนี่
โอ้ เพิ่งฝันเมื่อคืนใช่ไหมคะ
โอ้ เพิ่งฝันเมื่อคืนนี้ ตอนเช้านี่
อ๋อ
จะๆ เลย
อ๋อ
มีผู้หญิงสองคนมาเอาหน้ามาคู่กัน มันสิทำใส่กันเนาะ ผู้หญิงแล้วก็เหมือนเลข 4 แล้ว ผู้หญิงสองคน
อ๋อ
24 42 นั่น
ค่ะ
สามก็สามกับตานั่นแหละ ตาเป็น
อ๋อ ตาก็เป็นผู้ชายเนาะ
เป็นผู้ชาย
คือตาเป็นคนยืนดูใช่ไหมคะ
ยืนดู
แล้วก็ผู้หญิงสองคน
ผู้หญิงสองคนมันเอาหน้ามา
เอาหน้ามาติดกันเนาะ ชนกันเนาะ
ชนกัน
เหมือนกับหอมแก้มกันบ่
มันก็หอม แต่ไม่ได้หอม
ไม่ได้หอม แต่
มา
ยืน
ทำใส่เฉยๆ นะ
อ๋อ แล้วเขาได้พูดอะไรไหมคะ
ไม่ได้พูดหรอก
อ๋อ
เขามาทำใส่มัน
มาทำใส่
เลยมาทำยิ้มใส่
มาทำแล้วก็ยิ้มใส่
<coughs> ฟื้นมากับ โอ้ นอนฝันอะไรอย่างนี้เนาะ นอนฝันมันดีเถอะ
อ๋อ ถ้าฝันแบบนี้ดีใช่ไหมคะ คุณตา
ฝันดีเถอะ เขาให้หวยให้โชค
อ๋อ สงสัย
เลยมันสิตื่นเลย มันสิลุกมา
อ๋อ สงสัยเขามาให้ปัญหาเนาะ
ตี 4 ตี 5 แล้ว
โอ้ ตี 4 ตี 5 แล้ว โอ้ย ฝันคืนวันพระเลยเนาะ ไม่ใช่คืนวันโกนเนาะ เมื่อคืนเนาะ คุณตาก็ฝันคืนวันโกนนะคะ เดี๋ยวแอดจะแปลให้ FC ทุกท่านได้รับฟังกันอีกรอบนะคะ คุณตาคนเลี้ยงวัวนะคะ เพิ่งฝันเมื่อคืนสดๆ ร้อนๆ นะคะ ฝันคืนวันโกนนะคะ ว่าเห็นผู้หญิงสองคนนะคะ ยืนแล้วก็เอาหน้ามาเหมือนกับหอมแก้มกันเนาะ เอาหน้ามาชนกันประมาณนี้นะคะ แล้วก็
มายิ้มใส่
ยิ้มใส่คุณตาเนาะ แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ได้พูดอะไรหรอก
อ๋อ ไม่ได้พูด อ๋อ ยิ้มใส่เนาะ
มันสิลุกเลย
โอ้ สงสัยจะมาให้เป็นปัญหาคุณตาละมั้งเนี่ย สงสัยเนาะ
สงสัยให้โชคมั้ง
ให้โชคแหละสงสัย โอ้ สงสัยแม่ม่ายมาหาคุณตาละมั้ง <laughs> คุณตาเป็นคนโสดเนาะ คุณตาคนเลี้ยงวัวเนาะ
ไง
หนุ่มโสดเนาะ
ปวดได้พงกี้เถาอยู่เด้ แต่ไม่รถโยบนี่
อ๋อ
ไม่นะ รถโยบเว้ย เที่ยชื่อจริงๆ แล้วเคว้นเคว้น
เออ คุณตาเคยฝันแบบนี้ไหมคะ คุณตา
ไม่เคยหรอก เพิ่งเมื่อคืนนี่แหละ
อ๋อ เพิ่งฝันเมื่อคืนเนาะ
เพิ่งฝันเมื่อคืนนี่
อ๋อ ถ้าฝันแบบนี้จะตีเป็นตัวไหนเนาะ คุณตา
เป็นตีว่า 2442 นั่นแหละ
อ๋อ 24 คือผู้หญิงสองคนเนาะ ก็ตีเป็น 2 แล้วก็
ผู้หญิงก็เป็นคน
เป็นสี่ ผู้หญิงเป็นเลข 4 เนาะ
ผู้หญิงเลข 4 แล้ว
แล้วก็
แล้วมาสองครับ มีสองมีสี่
อ๋อ
เป็นคนผู้ชายมันนี่ก็ว่าสามเนาะ
อ๋อ
342 243 มันสิออก
อ๋อ
มาจะๆ เลย
โอ้ จะๆ เลยนะคุณตา <laughs> คุณตามั่นใจในความฝันนะคะ คุณตาก็ตีว่า
ไม่เคยนอนฝันด้วย
อ๋อ ไม่เคยนอนฝันเนาะ
นอนฝันมันจะลืม อันนี้มันนอนมา
อ๋อ จำได้ แม่นยำเนาะ
เขียนไว้อีกนะนู่นที่นอน
โอ้ เขียนไว้แล้วเนาะ
เขียนไว้แล้ว 42 24
42 24 เนาะ
342 243
ถ้าสามตัวก็ 234 บอกคุณตา
342 342
342 นะคะ คุณตาบอกว่าถ้าซื้อสามตัวให้ซื้อ 342 นะคะ หรือไม่ก็ 234 ก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่
แล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ FC จะชอบเนาะ
แค่นั้นเอง
โอ้ ตัวเลขก็มีแค่นั้นเนาะคุณตาเนาะ อ๋อ
มันมีเลข 0 บ่ ไม่มีหรอก
สงสัยน่าจะไม่มีเนาะคุณตาเนาะ
แต่ว่าทางก็งวดពីមុនก็เลข 0
ត្រូវអី งวดពីមុន คุณตาถูกไหมคะ งวด
โอ้ย บ่ทันติ บ่ค่อยต้องติ
อ๋อ แล้วงวดที่ผ่านมาคุณตาได้ตัวไหนคะคุณตา
เลข 0 เลข 9
ทำแล้วเนาะ
โอ้ โยตัวที่แม่เอามาหน่อยสิเจ๊เต้
ฮะ คุณตา
โอ้ย สิบาย
<laughs> มาคุณตาฝันว่ายังไงเนาะคุณตา
ฝันว่ามันเห็นงู งูมันสิคาบลูกเด็กน้อยอะ มันคาบเด็กน้อยเข้ารู รูมันรูมีรูสอง ทางนี้ก็รู ทางนู้นก็รู
งูตัวใหญ่บอกคุณตา
งูตัวใหญ่มันสิคาบคนงานน่ะ ลูกเด็กน้อย
ทารกเนาะ
เออ
อ๋อ งูคาบทารก
มาเข้ารู
มาเข้ารู
เออ นี่ ออกมาอย่างนี้ไปเข้ารูทางนู้นนี่
อ๋อ
ยังไงเป็นยังไงหนอนี่
อ๋อ ความฝันงวดที่ผ่านมา
ความฝันของเราบอกว่าไม่ใช่หรอก เพราะว่ามีผู้หญิงน้องสิมาเอาเลย
อ๋อ
ไม่ได้ซื้อหวยซื้ออะไรหรอก ไม่คิด
อ๋อ แล้วคุณตาตีเป็นตัวไหนงวดที่ผ่านมา
90ว่า90ถ้าว่า90
อ๋องวดก่อนนู้น
หมดออกวังนี้ไม่ได้นอนฟันหรอกไม่
โอ้ อ๋องวดที่ออก990เนาะ
หมดที่ออก990นี่แหละ
อ๋อคุณตาก็ตีได้90นะคะแต่ว่าไม่ได้ซื้อเนาะ
<coughs> ไม่ได้ซื้อก็
แต่ว่างวดที่ผ่านมาไม่ได้ฝันเนาะ
ไม่ได้ฟันหรอก
แต่ว่าฝันเพิ่งฝันเมื่อคืนในงวดนี้นะคะ
ฟันเมื่อคืน
ถ้า FC ชอบนะคะก็ตามความฝันของคุณตาคนเลี้ยงวัวได้นะคะเนาะ
ออกมาเลย
คุณตามั่นใจไหมคะคุณตา
มันสุดๆเลยนะนี่
มั่นสุดๆเนาะ <laughs>
ไม่รู้ออกไปไหนไม่ได้หรอก
เออ ให้คุณตาอวยพรให้ FC หน่อยค่ะเดี๋ยวให้คุณตาย้ำตัวเลขอีกรอบค่ะตัวไหนคะ
342
342เม็ดเดียวเน้นๆเนาะ ค่ะค่ะ
อันนั้นแหละ
ก็ขอให้ตัวเลขความฝันของคุณตาเข้านะคะ
ทางนี้มัน ถ้าถูกก็ถูกแค่นั้นแหละไม่ถูกก็ไม่ต้องซื้ออีก
ไม่ถูกก็ตัวใครตัวมัน <laughs>
<laughs> ตัวใครตัวมันเลย ออกมาแล้ว
เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะคุณตาเนาะใครจะไปรู้ว่าจะถูกหรือ
ถ้านอนฟันเนี่ยใครจะไปเชื่อได้ตัวมันที่
โอ้ใช่ความฝันก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะคะ
ว่าหาน ที่ไม่แน่นอน
ก็ก่อนที่จะเสี่ยงโชคอะไรเราก็ต้องใช้สตินะคะแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมเนาะ
แล้วแต่ดวงของเราแล้วแต่ดวงของเรา
แล้วแต่ดวงด้วยนะคะถ้าเรามีบุญแล้วก็ดวงวาสนาต่อคุณตานะคะดวงเข้ากันนะคะ
ถ้าไม่มีดวงถ้า
ถ้า
ทุกคนทุกคนเนี่ยไม่มีคนถูกไม่มีคนไม่ถูก
ใช่ ถ้าดวงเข้ากันเราบอกตัวเลข ไปด้วยกันก็โชคดีไปด้วยกันนั่นแหละคุณตาถ้าดวงมันเข้ากันเนาะ
และถ้าถูกมาได้ทำบุญรวมกัน
ใช่คุณตาเนาะ
ครั้งหนึ่ง ถ้าออกมา
<laughs>
ไปทำบุญนู่นที่สงครานนู่นมาจากเขื่อนบนนู่น
ค่ะค่ะเดี๋ยวให้คุณตาอวยพรให้
<laughs>
FC หน่อยค่ะออยปวดเกีย
ให้อายุยันควันยืนให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อ
สาธุค่ะคุณตาขอบคุณคุณตามากค่ะที่แบ่งปันค่ะงวดนี้ก็ขอให้รวยๆค่ะคุณตาขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> รวยรวย ให้ถูกสวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
สาธุค่ะ
ถ้าไม่ถูก